ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่31หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
มีฝนตกมาพรำๆด้วยครับ
ลายมันหนักหน่อย ใหญ่ด้วยมัน เอาขึ้นเลยขึ้น
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ เร็วขบวนที่ 169หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี ยะลาครับ มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี โพธาราม ราชบุรี ปากท่อเพชรบุรีชะอำหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาชานเมืองขบวนที่ 351 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางธนบุรีปลายทางสถานีราชบุรีครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครชุมคอนตะคตโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ใต้ดินครับ ผมเราสามารถเดินผ่านตู้ใต้ปิดกั้นให้เรียบร้อยเดี๋ยวเลี้ยวขวาออกทาง